สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มกันอีกแล้วในช่อง nsmoto rider นะครับ แล้วก็พอพบกับช่างหนึ่งแล้วก็ช่อง nsmoto rider อ่าเพื่อนๆหรือว่าสมาชิกจะเดากันได้เลยว่าจะเป็นรถอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก เอ็น เอส อาร์ Pro Arm <laughs> แน่นอนเลยนะครับสำหรับวันนี้มีของพิเศษแน่นอนอยู่แล้วครับ คือคันนี้ที่ท่านเห็นเพื่อนๆสมาชิกเห็นเป็น เอ็น เอส อาร์ Pro Arm สีเขียว Type หนึ่งนะครับ หรือว่า Type แรกรุ่นแรกนะครับ ซึ่ง คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถ เก็บงานนะครับ เก็บเดิมนะครับ มีบางชิ้น ที่เป็นของเดิมติดรถมาและมีบางชิ้นที่เปลี่ยนใหม่เข้ามาโดยรายละเอียดคร่าวๆก็ ซึ่งผมจะแจ้งก็มีดังนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนอ่าเอาสิ่งที่เปลี่ยนก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้ ก็คือยางหน้าหลังเปลี่ยนแน่นอน <laughs> ลมยางไม่เดิมแน่นอนนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ แล้วก็ อ่าสติกเกอร์ สติกเกอร์โซนข้างหน้าครับโซนข้างหน้าเป็นสติกเกอร์งานเทียบติดเข้าไปใหม่นะครับ เฉพาะสติกเกอร์นะครับข้างหน้า ส่วนที่เดิมๆติดรถตั้งแต่แรกเลยก็คืออันดับแรก ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยเดิมตั้งแต่โรงงาน เดี๋ยวจะพาดูว่าเดิมมันสวยยังไง และต่อไปก็คือ กาบท้ายครับ นี่กาบท้ายบอกเลยว่าเป็นสติกเกอร์สีเดิมโรงงานเลยนะครับ มา มาดูกันครับว่าสติกเกอร์สีเดิมโรงงานเป็นยังไง มาเลยครับ มาเลยครับผมสำหรับสติกเกอร์กาบท้ายที่ว่าเดิมก็เดิมตรงไหนนะครับ สังเกตเห็นตรงนี้นะครับ นี่ จะเป็นรอยสติกเกอร์ แล้วก็มีขอบสีเขียวเดิมโรงงานนะครับ นี่ เดิมจริงๆ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ สติกเกอร์โปรอาร์มก็เป็นเดิม โรงงานนะครับ ชิ้นท้ายนี่ผมไม่เปลี่ยนเลยนะ เป็นเดิมโรงงาน <laughs> รอยนี้ก็เป็นรอยเก่านะครับนี่ ไม่เปลี่ยนนะครับ อยากให้มันเห็นเดิมๆกลับมามาดูต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นเดิมนะครับอืมอ่าฮะ แล้วก็สติกเกอร์ท้ายนี่ครับ เป็นสติกเกอร์เดิม ซึ่งมันลอกๆแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ชิ้นท้าย เนาะมาดูความเดิมก่อน เดี๋ยวต่อไปพามาดูถัง ถังน้ำมันเดิมนะครับ สีเดิม สวยๆ คือสวยมากครับ ถังน้ำมัน นี่ สติกเกอร์คำเตือนไทยแรกเป็นแบบนี้นะครับ เดิมนะครับ โอเค ฝาถังเดิม กุญแจดอกเดียว สามจุด นะครับ ต่อไปเรามาดูอันที่มันไม่เดิมบ้างนะครับ ครับส่วนที่ไม่เดิมก็สติกเกอร์พวกนี้ครับ เอ็น เอส อาร์ เอส พี สติกเกอร์อกล่างนะครับแต่ติดใหม่นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยขอบอกว่าเป็น เอ็น เอส อาร์ ไทยแรก เอ็น เอส อาร์ ไทยแรกมีข้อแตกต่างยังไงกับไทยที่สองก็คืออันดับแรก นี่ครับ จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี นะครับสติกเกอร์จะไม่เหมือนกันนะครับ เนาะแล้วก็สติกเกอร์ฝั่งนี้ครับ จะเป็นสติกเกอร์คำว่า อาร์ ซี Valve มีฝั่งเดียวนะครับอีกฝั่งไม่มี ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูเผินๆแล้วอ่ะ มันจะเป็น อ่าเหมือนสีแดงครับสติกเกอร์และสัญลักษณ์ก็คือมีโปรอาร์มด้านท้ายตัวเดียวสีแดงนะครับด้านท้ายโปรอาร์มด้านท้ายสีแดง เหมือนสีแดงเออไม่ใช่โปรอาร์มด้านท้ายตัวเดียวไม่มีธงตาหมากรุกมีสติกเกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี เหมือนสีแดงเหมือนกันแล้วก็มีสติกเกอร์ อาร์ ซี Valve ตรงหน้ากากฝั่งเดียวเหมือนสีแดงเหมือนกันก็คือรวมกันแล้วเป็น Type แรก นะครับผมอ่า ต่อไปครับมาดูต่อ ครับก็มาดูรายละเอียด อ่า ในเครื่อง ตัวเครื่องนะครับขอบอกว่าคันเนี้ยเครื่องเดิมนะครับทั้งท่อนบนท่อนล่างเป็นชุดเดิมซึ่งคันเนี้ย ผมจะแกะฝาหม้อน้ำเพื่อเติมหม้อน้ำยังมีน็อตยึดฝาหม้อน้ำ ติดอยู่นะครับผมต้องถอดออก แล้วก็เปิดฝาหม้อน้ำแล้วเติมน้ำ ขอบอกว่าเดิมจริงๆนะครับซึ่งการขับขี่ก็เป็นอะไรที่เดิมๆคลาสสิกคลาสสิก เก่าๆคลังๆขี่ใช้งานปกติได้ครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเครื่องคือมีเสียงครับมีเสียงการทำงานของเครื่องแต่ไม่ดังคือเป็นเสียงของเครื่องเก่าๆแบบคลาสสิกเลยไม่ได้ทำไม่ไม่ถึงขั้นต้องทำขี่เท่าไหร่ก็ได้ จะขี่ไปไหนก็ได้ใช้อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ซึ่งผมก็เก็บรายละเอียดให้ รายละเอียดต่างๆที่ขาดหายก็นำมาใส่ให้แล้วกับคันนี้นะครับซึ่งก็จะมีท่อไอเสีย ท่อไอเสียปลายท่อไอเสียครับที่เบิกใหม่มาใส่นะครับจะเป็นปลายท่อใหม่เป็น เอ็น เอส อาร์ Pro Arm ตรงรุ่นนะครับแล้วก็รายละเอียดจุกๆจิกๆคือเก็บได้ประมาณนี้ให้มันเรียบร้อยสภาพประมาณนี้อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็สมบูรณ์แล้วสำหรับการใช้งานเนาะ คันนี้ เดี๋ยวมาดูฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันนะครับมา มาละคันสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้ก่อนจะสตาร์ทเครื่องมาดูท่อหน่อยครับนี่ท่อใหม่สวยๆสวยขนาดไหน สวยเงาวิบวับมา สตาร์ทเครื่องระบบไฟทำงานหมดนะครับ ติดแล้ว ติดแล้ว ปล่อยควันเบาๆนะครับ <laughs> เป็นเสียงของเครื่องเดิมๆ ครับมามาดูวัดรอบเรือนไมล์ โอ้โห ฟังแล้วมันเพราะจริงๆนะครับเวลาขี่นี่ได้อาการของรถ คือแบบ ยังไงอ่ะมันบอกยากเนาะรถ รถขี่แบบเดิมๆรุ่นเก่ากับรถทำหรือว่ารถไม่ทำเนี่ยอาการมันจะแตกต่างกันไปนะคันนี้ก็ได้อาการอีกแบบหนึ่งซึ่งคันนี้ก็คงจะจบสำหรับสภาพนี้และ condition นี้แล้วนะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวลองดูนะครับลองติดตามว่าช่างหนึ่งจะเปิดราคาหรือว่าแบ่งขายเท่าไหร่หรือว่า จะโดนปล้นกลางทางนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ